สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ มาพบกันอีกแล้วสำหรับ รายการ Q/A นะครับ ถามตอบ นะครับ มีคำถามมาเลือกมาจาก ห้าคำถามนะครับ ที่คิดว่าจะตอบได้โดยใช้เวลาไม่นานมากนะครับคำถามแรกนะครับ อยากรู้แนวทางทำยังไงให้หายเกร็งนะครับ เวลาเล่น การเกร็งต้องเช็คก่อนนะครับว่าเกร็ง จากจุดไหน นะครับ มือไหนอะไรยังไง สมมติมือที่ดีดเนี่ยเกร็งเวลาดีดไปปุ๊บเรารู้สึกว่ามันจะเริ่มเกร็งขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แนวทางของมันก็คือ <coughs> จุดที่เรา สัมผัสกับจุดที่เราออกแรงอ่ะจะเป็นคนละจุดกัน ไม่งั้นมันจะเกร็งนะครับ อย่างเช่นเราผมดีดเนี่ยเวลาสัมผัสสายอ่ะผมจะใช้ข้อมือนะครับดีด ถ้าเรายังแยกไม่ออกระหว่างสองจุดนี้กับจุดนี้เนี่ยมันก็จะ เอ่อเผลอๆใช้จุดนี้ในการดีดได้ พอเราใช้จุดปลายนี้ในการดีดแล้วบางทีมันมีการกระตุกของเส้นแล้วทำให้เราเกร็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แยกให้ออกก่อนระหว่างจุดของการสัมผัสกับจุดของการ ออกแรงเหมือนมือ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 ซ้ายเหมือนกัน นะครับ จุดสัมผัสคือปลายนิ้วนะครับ แต่จุดออกแรงผมก็คือ ช่วงของโคน ของโคนแขนเลยนะฮะ เนี่ยพอออกแรงมาปุ๊บมันจะมาจากโคนแขนไม่ใช่ปลายนิ้วนะครับ คนละจุดกันทำให้เวลาเล่นเนี่ยโอกาสเกร็งมันจะน้อยมาก แล้วทีนี้เรื่องของการใช้เทคนิคอื่นมันจะค่อนข้างซับซ้อน บอกยากนิดนึงนะครับสำหรับแบบหัดจริงๆแล้วมันก็มีแบบหัดที่ใช้ในการควบคุม การเกร็งโดยเฉพาะนะครับ แต่ผมไม่สามารถ พูดออกมาได้นะครับ เอาไว้สอนก่อนตอนนี้นะครับ อ่าแล้วก็ติดตามดูน่าจะมีแผ่นสอนออกมาอยู่แล้วนะครับ เรื่องของพวกนี้ นะครับ หลักๆก็คือแนวทางมันก็คือพยายามแยกให้ออกระหว่างจุดที่สัมผัส กับจุดที่ออกแรงนะครับ ให้เป็นคนละจุดกัน ก็จะ ลดอาการเกร็งลงไปได้ แล้วก็เล่นให้ช้าลงครับ เล่นให้ช้าลง บางทีเล่นเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราควบคุมในเรื่องของการผ่อนคลายไม่ดีพอ ก็เลยทำให้เราเกร็งนะครับ เทคนิคการเล่น ต่อมานะครับ จากคุณมัดวรันยู เทคนิคการเล่นเลกาโต้ให้มีแรงเหมือน เอ่อใช้มือขวาดีด ต้องต้องรู้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วแรงที่เราดีด เกี่ยวของ pull off เนี่ย ให้เหมือนกับการดีดเนี่ยไม่ใช่ดีดตรงนี้นะไม่ใช่ดีดตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราต้องการให้เสียงดังเท่ากับการดีดตรงนี้ เราเกี่ยวตรงนี้นะครับ ฉะนั้นแรงที่ของการเล่นเนี่ยมันจะเหมือนกับการดีดตรงนี้ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เช็คดูเช็คดูนะครับ ถ้าหลักจริงๆก็คือ เอ่อผม ไกด์ให้ก็คือจังหวะในการเกี่ยวมากกว่า เรามักจะชอบเกี่ยวกันตอนกดนะฮะ ลองลองไม่กดแล้วลองเกี่ยวดูดิฮะ เดี๋ยวลองไม่กดนะครับ แล้วก็เอานิ้วไปแตะแล้วเกี่ยวดู เนี่ย มันจะพอๆกันนะฮะ ทีนี้จังหวะที่เราเล่นเราก็ต้องหาจังหวะเอาเองว่าตอนที่เราเกี่ยว ตอนที่เรา hammer on เนี่ย ทำไมเราจะสามารถที่จะเกี่ยวได้ในจังหวะ จังหวะเนี้ยฮะอ่าลองหาหาดูนะครับ มันจะทำให้เสียง pull off เราเนี่ยดังส่วน hammer on เนี่ย มันอยู่ที่จังหวะในการใช้งานเหมือนกันนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ motion นะครับเรื่องของการจับสัมผัสในการเล่นนะฮะ จังหวะในการเล่นนะมากกว่า เนี่ยถ้าเกิดไม่มีจังหวะมันจะเป็นอย่างนี้ อ่าตบให้ตายก็ไม่มีเสียงดังนะครับทีนี้มันขึ้นอยู่กับจังหวะไอ้จังหวะนี้แหละสำคัญ เนี่ยลองลองหากันดูนะครับว่าจังหวะเหล่านี้เป็นไง นะครับในการเล่น ว่าเราตบมันทำไมถึงมีเสียงหาโจทย์ก่อน ทำไมบางคนตบถึงเป็นอย่างนี้ เห็นไหมต่างกันนะฮะสองอย่างนี้ นะครับคำถามต่อมา อาจารย์มีลูกอยากให้ลูกเล่นกีต้าร์ไหมเอ้ยอยากให้ลูกเล่นดนตรีไหมผมให้เล่นแน่นอนอยู่แล้วครับ ถึงแม้จะชอบหรือไม่ชอบผมจะบังคับเล่นเพราะว่าผมคิดว่าการที่คนเราเนี่ยมันมีวิชาชีพติดตัวไว้สักอย่างสองอย่างเนี่ย มันจะทำให้มีจุดมุ่งหมายและเป็นคนที่มีระเบียบวินัยขึ้น นะครับ ตอนเด็กผมก็โดนบังคับเรียนพวกพิมพ์ดีดอะไรพวกเนี้ยแต่โตมาผมก็ได้ใช้มันในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยผมถือว่า อืมอะไรที่มีประโยชน์เนี่ยเราก็ ส่งเสริมไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวมันก็ชอบเองเหมือนไทเกอร์วูดผมเคยอ่านว่าเขาไม่ได้ชอบเล่นกอล์ฟมาตั้งแต่เด็กนะฮะ โดนบังคับก่อนพอทีนี้มันเล่นดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยเขาก็ชอบ แล้วก็รักเองโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ ยังไงเชื่อว่า พันธุกรรมเรื่องของดนตรีของผมเนี่ยน่าจะส่งผ่านไปถึงกับรุ่นลูกได้ก็ให้เล่นแน่นอนอยู่แล้วครับ จากคุณณัฐพลนะครับอาจารย์มีแนวคิดในการโซโล่อย่างไรบ้างสมมุติทางคอร์ดเดินเป็นหนึ่ง หก สี่ ห้า C A minor F G จริงๆผมไม่ได้คิดอะไรนะตอน improvise เนี่ยมันจะมีเสียงในหัวมาก่อนสมมุติเราตีคอร์ด ผมจะลองทำมาก่อน แล้วก็เอาเสียงพวกเนี้ยคือบางทีผมจะเล่น ฮัมแล้วก็ออกเสียงเนี่ยแล้วก็เล่นตามเสียงที่ฮัมได้เลยนะครับ เนี่ย ก็จะสามารถที่จะเล่นลงไปกับ ทางคอร์ดเหล่านี้ได้ เพราะว่าพอเราทำให้มันเพราะได้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าพอเราเล่นออกมามันก็จะจะเพราะอยู่แล้วครับ ทีนี้มัน ขึ้นอยู่กับรสนิยม แต่มีการฝึก การฝึก การฝึกเนี่ย วิธีการของผมก็คือ เล่น arpeggio ตามคอร์ดก่อน มันทำให้เรามีจุดมุ่งหมาย สมมุติ เอ่อ C นะฮะ คอร์ด C เนี่ย สมมติผมเล่นตรงนี้ คอร์ด C ผมจะเล่น arpeggio ง่ายๆก่อน พอ A minor ก็จะมา F อ่า แล้วก็ G อ่า C A minor F G อะไรประมาณนี้ครับ คือมี guide tone ก่อน นะครับ แล้วก็จะมีโน้ตให้เลือกว่า เอ้ย ตำแหน่งนี้มันคือตำแหน่งในสเกล C นะ ไม่ ในคอร์ด C นะ ที่โซโล่มันก็จะมาลงโน้ตตัวตัวนั้นได้ นี่ พอมา A minor ก็จะรู้ F G อ่า ได้นะฮะ ได้หมด อ่า ถ้าเรารวบโชว์มาจะมี choice note ให้เลือกนะครับ แต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับรสนิยมในการ ในการทำในการคิดซะมากกว่า มันจะมี sound หลายๆประเภทให้เราใช้ sound ของ arpeggio sound ของ scale sound ของเมโลดี้ อ่า เล่นให้เป็นเมโลดี้ เล่นเป็นเทคนิคก็ได้ เทคนิคก็มีหลายแบบ sweep tapping arpeggio เนี่ยผมจะคิดในหัวก่อนว่าอยากใช้อะไร ตรงไหน ให้เกิด sound แบบไหน มันก็จะสามารถนึกออกมาได้ มันอยู่ที่การฝึกนะครับ ฝึกให้ครบมันก็จะคิด sound ต่างๆได้ได้เยอะด้วย นะครับ คำถาม สุดท้ายนะครับ เวลาที่ tapping หรือ sweep picking เนี่ย จะการเสียรบกวนไม่ค่อยได้แนะนำด้วย เอ่อ ส่วนใหญ่จะเจอที่ขาลงมากกว่านะครับ เวลาเก็บผมจะใช้ มือขวาในการเก็บ อย่างสมมุติเราเล่นพวก tapping เนี่ย สายหกยังไม่ต้องเก็บอะไรใช่ไหมครับ พอมาข้ามสายมาสายสี่เนี่ย ผมจะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของมือตรงเนี้ยสัมผัสสายหกไว้ เพื่อไม่ให้มัน มันเกิดเสียงรบกวน พอมือไปเล่นสายสี่ปุ๊บ อ่า ถูกเก็บ ถูกเก็บโดยใช้อุ้งมือขวาแล้ว เพราะเวลาขาขึ้นเนี่ยเราจะใช้ตัวใต้นิ้วชี้เนี่ย ตัวใต้นิ้วเราเป็นตัวเก็บอยู่แล้ว ใต้นิ้วของมือ มือขวาเราเนี่ย เฮ้ย มือซ้ายฮะ แต่ขาลงเนี่ย มือขวามันเก็บไม่ เอ้ย มือซ้ายมันเก็บไม่ได้ เราก็ใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของมือขวาเนี่ยช่วยเก็บ นะครับ เนี่ย เนี่ยต้องใช้ส่วนนี้ฮะ ตั้งแต่นี้จนถึงนี้เลยครับ พยายามสัมผัส สัมผัสสายไว้ ก็จะสามารถเก็บเสียงรบกวนได้ ซิลก็เหมือนกัน เนี่ย พอมาสายสี่ปุ๊บผมเริ่มเก็บสายห้าละ สายสามผมเก็บสายสี่ เห็นไหมฮะ ไม่มีเสียงเลย จะมีสายสองสายหนึ่ง เพราะว่าสายสองสายหนึ่งผมสามารถใช้ปลายนิ้วชี้เก็บได้ พอขาขึ้นก็เหมือนเดิม ผมไม่ต้องเก็บอะไร เพราะว่า ใต้นิ้วจะเป็นตัวเก็บอยู่แล้ว แต่ขาลงเนี่ยจะเป็นการเก็บโดยใช้มือขวา มันต้องละเอียดนะครับ เนี่ยผมรู้แล้วว่า ใต้มือผมจะสัมผัสสายไหนบ้างเวลาเล่นนะฮะ เนี่ย เพราะสายมันจะดีดตัวขึ้นมาเวลาเราปล่อยสายเนี่ยมาโดน ชน ชนตรงนี้ผม นี่สมมติเป็นสายครับ พอดีดปุ๊บพอปล่อยสายขึ้นมามันจะชน พอสายชนอุ้งมือปุ๊บมันก็จะไม่สั่น พอมันไม่สั่นมันก็จะไม่มีเสียง อ่า ก็ลองดูครับผมในการ ตอบคำถามน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็มาสนุกกันอีกนะครับสำหรับ Q/A ในตอนต่อไปครับผม สวัสดีครับ